อ่านะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปสู่ Roblox นะครับเกม Roblox แล้วก็ map Delivery Simulator นะฮะเกมจำลองการ Delivery นะครับผมนะ โอเคฮะเป็นเกม จำลองนะครับผม Delivery นะครับผมนะการส่งของนะฮะอ่านี่ฮะ แล้วก็จะมีโดรนประเภทต่างๆด้วยเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะฮะ เกมนี้ครับคอนเซปต์เลยก็คือการส่งของนะครับที่การส่งของในช่วงแรกๆแล้วก็จะเข็นของ นะครับมาวางไว้ตรงนี้นะครับก็ทำการกด E นะครับเพื่อการ เอาของมาวางนะครับผมอย่างนี้ เออกด F นะครับกด F เพื่อวางวางของในรถตู้ไว้ กด E นะครับกด Shift เพื่อวิ่งนะครับกด Shift เพื่อวิ่งนะครับกด F แต่อย่างนี้ไปเรื่อยนะครับผม อ่าประมาณนี้นะ ทำงี้ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ส่งครบห้าอัน ขึ้นรถไปเลย อันนี้รถก็เป็นรถที่ผมซื้อมาแบบว่าเล่นเล่นสักพักแล้วนะครับสักพักแบบไม่ได้เล่น ไก่มากจะเล่นสักพักหนึ่ง โอเค นี่ฮะ ถึงบ้านคนนี้ปุ๊บก็ทำการออกกด E นะผม กด E อีกโลกอีกรอบหนึ่งเพื่อการเป็น unload ก็คือหยิบมาหยิบมาจากรถนะครับ เนี่ยมันมีคูณสองคูณหนึ่งก็ก็เอาตามจำนวนนั้นนะครับก็ขึ้นรถ ไปบ้านหลังนู้น อ่ามาถึงแล้วก็จะเห็นบ้านหลังนี้นะครับนี่มีมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับผม การออกจากรถมาแล้วก็ ส่งของเหมือนเดิมนะครับผม คูณสามก็เก็บสามไปเลยครับสามอันสามอันไปเลย เก็บไปแล้วเก็บไปเก็บไป โอเคขึ้นรถครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับนี่คือตัวเกม ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดู ตัวเกมก็จะส่งของอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูร้านค้ากันดีกว่านะของเกมนี้เนาะ อ่าอันนี้มี shelf นะครับ shelf คืออะไร shelf ก็คือที่เก็บสต็อกของเรานะครับผมนี่ Starter Pack Shelf นะครับอันนี้อันนี้ไม่ต้องไปซื้อเพราะว่ามันคล้ายๆกับไอ้นี่ คล้ายๆกับ double นะครับ double นี่นะครับผมซึ่งมันเปลืองตังค์นะครับผม แล้วก็มีนี่ นี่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 มี crate นะครับก็คือที่ยก crate นั่นเอง เนี่ย อันนี้ก็เป็น starter pack เขียนก็คล้ายๆกับอันเนี้ย หก เค ครับไม่รู้ซื้อไปทำไมนะ คล้ายๆ หก เค เลย นะผม ต่อไปนะครับ รถนะฮะ รถหลากหลายครับผมนะรถเยอะมากนะฮะ นี่ฮะ รถที่ผมที่คือเกมเปิดมาก็จะให้รถคันนี้มานะ แต่ผมเล่นไปสักพักก็ได้รถคันนี้แหละ medium van van นะผม ก็มี big van นะฮะ อย่างเงี้ยเยอะมากนะผม มี Infinity นะคูณเก้าเลยนะ ราคาประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แพงจัดอะนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนี่นี่ คันนี้นะครับพิกอัพนะครับผมรถพิกอัพเนี่ยเป็นรถกระบะหรือเปล่าเนี่ย ใช่รถกระบะนะครับรถกระบะมีรถโรงเรียนด้วยนะส่งของโรงเรียนสองร้อยล้านนะครับผม คูณสี่สิบห้าเลยนะถือว่าคูณเยอะนะแต่อันนี้คูณเก้าแต่ Infinity นะผม อ่ะไอตัวที่ที่ได้เงินมาเร็วๆเมื่อกี้ ที่เราไม่ต้องไปไหนมันคือโดรนนะผมคืออากาศยานไร้คนขับเนี่ยโอ้โหพูดเสียงทางการชิบหายเลยโดรนนั่นแหละนะครับ โดรนเนี่ยนะครับ มันมีสองประเภทนะในเกมนี้นะครับผมก็คือ โดรน Delivery นะครับโดรน Delivery ก็คือตัวนี้นะครับผมนะโดรน Delivery นะครับผม กับตัวส่งของ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าโดรนแต่ละโดรนจะสองประเภทมันต่างกันยังไงนะครับผม โดรน โดรนแรกเลยเนี่ยนะครับ ก็คือโดรนสต็อกเนี่ยนะครับก็คือโดรน ก็โดรนโดรนสต็อกอะนะครับโดรนเอ่อ วางของให้เรานะครับแล้วโดรนเดลิเวอรี่คือโดรนส่งของนะครับนี่ครับต้องซื้อนี่แหละเอ็นหนึ่ง basic โดรนซื้อมานะฮะ เอาไอ้ที่นี่ผลักกูอีก โอเคผลักกูเข้าไปข้างในอีก นะฮะ Boxy Depot เนี่ย โอเค นี่การใส่นะครับกดตัว B นี่ของเราไม่ใช่เหรอไม่รู้กดไม่ได้ อ๋อกดได้แหละตัว B นะครับผม กดตรงโดรนนะครับผม แล้วก็ place ดี แล้วก็จะได้ นี้นะครับผม unlock big pack คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ โอเคกดปิดไป นะครับกดตัว B นะฮะ แต่ตัวเกมมันมันมันไม่ขึ้นวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ S box เนี่ยก็คือใส่กล่องไป นะฮะโดรนก็จะหายไปเพราะว่าเราเขาไปส่งของเนี่ยผม นี่ก็คือคอนเซปต์เกมน่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่ได้รีวิวอะไรซับซ้อนนะเกมนี้เกมแบบ เล่นเรื่อยๆเล่นแบบสบายๆครับผม เนี่ยมีกล่องเงินด้วยนะเกมนี้มีกล่องหลากหลายนะผมนะมีกล่องสีม่วงสีทองอย่างเงี้ยเนี่ยเอากล่องไปผสมกันนะ นะฮะ ก็จะได้สีทองสีอะไรมานะผม เนี่ย พอมีโดรนอย่างเงี้ยก็ส่งของไม่ทันแล้วก็ต้องซื้อโดรนใหม่อย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับคอนเซ็ปต์เกม นะครับ เนี่ยโอเคงั้นก็น่าจะประมีประมาณนี้นะครับตัวเกมเนาะ ก่อนจบคลิปนี้นะผมขอส่งของอีกสัก ห้าชิ้นเนี่ยแหละที่อยู่ในเกมที่ผม ใส่ไว้ในคลังเนี่ย นี่ อันนี้คูณสองนะครับก็หยิบมาใส่ไปสองกล่องวางไว้แล้วก็ไปหยิบมาอีกรอบหนึ่ง ที่เงินไวมากครับผมหมื่นสี่แล้วเนี่ย ไวมากนะครับผม ฟาร์มเงินนี่ดีจัดอะเกมเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะครับดิโดรนนะครับแล้วก็โดรนนี่คือตัวฟาร์มเงินเลยนะว่ามันคูณสองนะแล้วก็ รถรถเราเนี่ยมันก็คูณคูณหนึ่ง สองจุดห้าด้วยนะเป็น truck เนี่ยผม เนี่ยไม่ต้องมาส่งบ้านข้างๆวะ ไม่เข้าใจว่า โอเค ถึงแล้ว โอเค โอเคอะ เอ้าบ้านเดิมเหรอเนี่ยโอ้โห แม่งมาส่งบ้านเดิม แทนที่มึงจะเอาตั้งแต่แรกก็จบไป เกมน่าจะมีคอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด subscribe นะผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผมนะ ถือว่าเกมนี้สนุกมากเลยนะ เล่นไปเรื่อยๆเพลินๆเลยฮะดูดิแต่ละคนนะฮะเล่นแบบเพลินจัดขนาดไหน นะมีเครื่องอัปเกรดมาเป็นรุ่นสีสีม่วงด้วยอ่ะนะครับผม ก็ตัวเกมน่าจะประมาณนี้นะครับใครแล้วมันมีบอสอัปเดตหน้าด้วยนะอัปเดตหน้านี้น่าจะประมาณสิบหกชั่วโมงสามสิบห้านาทีก็น่าจะอีก อีกเร็วๆนี้เนี่ยแหละฮะก็น่าจะได้เล่นแบบบอสกันแล้วเจอบอสส่งของหรือเปล่า บอสที่จะสู้ยังไงเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ